สบายดีสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาพ้อกันตอนค่ำพี่น้อง วันนี้นางสิพาไปเลาะไปเที่ยวพี่น้อง ไปเลาะซื้อเครื่องซื้อของกะแม่นบายไปกันเลยพี่น้อง ไปกับหลานพี่น้องว่าจะไปซื้อของซื้อเครื่องไปกับหลานชาย กำลังเข้าสะพานพี่น้อง บ๊ายบาย กินลมชมวิวยามแลงพี่น้องไปกับหลาน อ้ายผู้ใดเกี่ยวข้าว เถียงนาน้อยคอยนาง นางว่าสิให้ไปซื้อเครื่องซื้อของกับหลานพี่น้องให้หลานขับรถ หลานขับรถไปนางก็เป็นผู้ถ่ายนำหลัง กินลมชมวิวไปเลยพี่น้อง พี่น้องเขาเจ้าเกี่ยวข้าวนี่ เกี่ยวข้าว พี่น้องเรื่องเก็บไร่เก็บนา พี่น้องวิวงามๆ กินลมชมวิวยามแลงพี่น้องไปซื้อของกับหลานยังบ่ฮอด กินลมชมวิวยามแลงพี่น้อง ฮ้านน้อยๆธรรมดาแหละพี่น้อง มาฮอดแล้วไปเข้าไปข้างในกันเลยพี่น้อง เข้าไปข้างในเลยพี่น้องเข้าไปเลือกเบิ่งว่ามีหยังอยู่ ร้านขายของชำพี่น้อง อันนี้ถุงหนึ่ง อ๋อ โอนตีนจะเป็นของ140 80เอาตัวนี้บ่ โอนตินเป็นของเวียดพี่น้องเวียด หรือไทยเนี่ยเพิ่นเลียนแบบไทยมั้ง ของเวียด เอานี่อันหนึ่งพี่น้อง มาซอกเอาในหนึ่งในร้านค้าเพิ่นพี่น้อง นมข้นถุงหนึ่ง นมถุงหนึ่ง พวกพี่เมด นมผงอันหนึ่งพี่น้อง เอาอันหนึ่งค่ะ นี่ เอาอันหนึ่งพี่น้อง ขนมนี่เอาพี่น้องของเวียด นางมาซื้อของพี่น้อง ตกเท่าใดเนาะอันนี้นะ เอาสองศพ ไปก่อน หาน้ำเงิน ใส่เงินพี่น้อง ได้เจ็ดหก หกบ่ โทษนะก็ได้อะถ้ากระโทษนะก็ได้ เอาแต่นำมา โอ้ พี่น้องนี่ได้ของนางไปซื้อมื้อนี้นะพี่น้อง เป็นเงินก็400กว่าบาท พี่น้อง470บาท ถ้าเป็นเงินบาทก็ได้ ค่ะก็บอกผิด เป็นเงินบาท400กว่าบาท พี่น้อง470บาท ก็ได้ข้าวต้มขนมได้นมได้กาแฟได้ขนมพี่น้องก็พอดีนางจะมากิน ขนมจะเอามากินแรงอยู่เฮือนพี่น้องป้ามากินกันเลยพี่น้อง สบายดีเทื่อที่สอง พี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วได้ ไปซื้อของนะ ฮักกะฮอดพี่น้องค่ำค่ำ ขี่รถ ค่ำขนาดพี่น้องนางจะมากินขนมพี่น้องมื้อนี้แล้วห้องบ่ได้ยัง ไปซื้อเครื่องซื้อของกับเงินเบิด กินขนมมันพี่น้อง กินขนมน้ำกันจ้า ง่ายๆกินขนมได้ขนมมา อันบัดหิวข้าวไว้นี่ก่อน ขนมโขก มาแต่ซื้อของกับร้านนะพี่น้องเขาก็ฮอดเฮือน ไปซื้อเครื่องซื้อของก็ห้านน้อยๆห้านธรรมดาเลยพี่น้องขายของชำ เพิ่นคิดเงินเพิ่นก็เอามาไล่อยู่พื้นเพราะมาหลายคน มีหลายคนนะพี่น้อง เวลาเอาเลือกเขากะ เวลาผู้ค้าเลือกกองผู้ค้าก็วางไว้ในพื้นนะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ เอาเครื่องมาไล่นะฮะมันเอากองไว้ให้แหละ ขนม เบิดกี่ร้อยกว่าบาท กลับมากินข้าวอยู่เรือนพี่น้องวันนี้นะ ได้ขนมแน่ได้อัน กับเครื่องขายกาแฟนั่งเขาแหละ นางกะจะคาไทยคลิปเนี่ยอ้วนพี่น้อง กินแท้กินมา มาพี่น้องกินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆ <coughs> ขอโทษขออภัย กินแบบง่ายๆ ร้านน้ำเงือแหละ เงือละแม่ แซ่บๆพี่น้อง ผู้ค้าละแนมเวียดนามเห็นตาเจ้าของพี่น้อง <laughs> ไฟมันบ่สว่าง แซ่บๆพี่น้อง ขนม คือมาบางคำเนี่ย ไปซื้อของกะ ฮอดเฮือนคำ ขี้ยักขนมอันนี้ขี้ยักกระหึงแล้ว ขี้ยักจะโดนแล้วท่านซะ <coughs> เว้าผิดเว้าถือผู้ค้านะพี่น้อง <coughs> ห้องนั่งอินโหดอยู่ คันดิ ที่แซ่บๆมันๆนะพี่น้อง ขนมโค ข้าวแห้งเลยพี่น้อง บางคนอาจจะโคง ข้าวแห้งเลยเพิ่นมาทอดแล้วก็เอาน้ำตาลโรยเห็นนะท่านซะ หักเซฟได้เอามันๆ ทอดใส่น้ำมันหมู ไว้กินมื้ออื่น นั่งท้องโยดนองโยด <laughs> กินข้าวโตมันหิวข้าวพี่น้อง บ่ได้ยากนะของแนวกินนั่งนะ จ้ำแจ่ว แตง กินง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ่มีลูกมีผัวกินหยังก็แล้ว บ่ได้สอบ มาก็อยากเข้ามา เอามากินจังซี่เอา ไปตามกล้องมาแล้วบ้างเด้อ แซ่บๆพี่น้อง <laughs> เชื่อผู้ค้านะพี่ตาหัวใช่พี่น้อง มีแต่ต้นประเดก อยากบ่ เอา นั่งลงนั่งลง นั่งลง บอกให้มานั่งพี่น้อง โอ้ยครับ เข้าค่าเขียวเขียวห้างพี่น้อง <laughs> พี่น้องขออนุญาตบัดคำ นางสิไปปรุงใหม่ก่อน มันจาง โอ้ย เกือบล้ม มาแล้วพี่น้อง <coughs> อ้าว มาพะไลยังมาบัดนี้นะ มาแล้วเขียดน้อย แซ่บๆ พี่น้อง ชูรสแป้งนัวใส่ก่อนพี่น้อง ช้อนก็บ่ได้เห็น บ่วงก็บ่เห็น เอานี่ละคน มาเอาเฮือนฮอดทานค่ำพี่น้องเอ้ย หากะมาแต่ซื้อเครื่องซื้อของหรอก ค่ำหาหยังก็บ่ทัน กินอันนี้แหละ <laughs> ผู้ข้าตื่นมักแตง ที่คูรูอยู่ มันคือช้อนคือบวงนะพี่น้อง แซ่บ เสียงหยัง เสียงขี้เกียจฮ้อง ไปปรุงใหม่ละว่าพี่น้อง มีแต่น้ำปลาร้าจนเต็มถ้วย บ่เห็นหุง เทลงบนแฮง แซ่บ มืดเลยพี่น้องเอ้ย นางยังบ่ได้อาบน้ำ นั่งลง นั่งลง นั่งลงไหม อยากกินขนม อยากกินหลายเด้อ อยากกินหลายมันสิเบิด นั่น หิวข้าวเลยแซ่บพี่น้อง มาแต่ซื้อของแล้วตารถกับบ่ฮู้บ่ฮู้พี่น้อง งมหน้างมหลังอยู่ เข้าไปในเว้นอยู่บัดมาบัดค่ำ หรือมาพ่อประเด็กตัวนี้แล้วจ้ำเลยพี่น้องเลย หาบ่ทัน แซ่บ นั่งลงนั่งลงโอ้ยสบายย่างสู้แต่เด้นั่งลง ไปทุนตะกล้องมันแม่น่ะนะ <coughs> โทษขออภัย พี่น้อง ฝากนางเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนางแน่ นางกับบ้าบ้าบอๆพี่น้องเอ้ยดิตนสงสารนางเด้อ กระตือกระตือตามภาษานางเลยพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดในขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องคลิปนี้จบคลิปนี้ก่อนเนาะกันหน้าพบกันใหม่ บาย กล้องนั่งกันอยู่ไกลๆพี่น้องเอ้ย